ครับอันนี้คาบาเร่ที่เริ่มกี่โมงครับ
ก็อันนี้จะเป็นขบวนที่เดินไป ที่ไปราชประสงค์นะครับ ก็คงประมาณ5 โมงเย็น
สวัสดีครับ อันนี้เราแต่งตัวกันสวยๆอย่างนี้เราจะไปไหนกันเนี่ย
มาเดินขบวนนำหน้าประชาธิปไตยค่ะ
ครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เรา เดินขบวนในกิจกรรม
ครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งแรกที่ราชประสงค์เมื่อวันที่ รู้สึกว่า
อ๋อพอดีวันนี้
9 ธันวาค่ะ อยู่กลุ่มของแดงบกค่ะ
อ๋อของพี่บก.ลายจุด
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเรารู้สึกยังไงในการร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
อยากให้ทางนปชของเรานี้ได้มีสีสันแล้วก็อะไรที่แปลกใหม่กว่าเดิมไม่เหมือน คราวก่อนที่เราชุมนุมมาค่ะ
แต่คราวที่แล้วเขาเอาสาวประเภทสองมาเดินไม่ใช่เหรอแล้วทำไมคราวนี้เอาผู้หญิงจริงๆมาเดินล่ะครับ
อ๋อสาวเพศสองคนเลยค่ะ
เอาไม่เชื่อ
จริงอ่ะ
มองไม่ออกเลยนะเนี่ย ครับโดยเฉพาะคนนี้สวยที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะดาวเนี่ยเมื่อวันที่ 19ที่ผ่านมาเนี่ย
ดาวเด็ด อ๋อเดินไปไหนผู้ชายจะต้องตะลึง
ได้ค่ะไป
ไหนล องยิ้มหวานๆนี่ครับยิ้มหวานๆ อันนี้ยิ้มแบบหงอยๆนะ อ๋อนี่ผัวคนล่าสุดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คณะที่ผัวเขาหมดเลยนะคะสาว
ครับครับครับ